ถ้าเขาบอกว่าหมดรักแล้วทำอะไรให้เขาก็ไม่รู้สึก <laughs> ก็สิ่งที่คุณทำนะครับ มันเป็นสิ่งที่เขาต้องการหรือเปล่านะครับ คนเรานะครับ อารมณ์มันเปลี่ยนได้เสมอนะครับ คนเราอารมณ์มันเปลี่ยนได้เสมอครับเมื่อก่อนรักแหละแล้วก่อนที่ไม่รักเขาก็ไม่ได้รักคุณไงนะครับ ก่อนที่เขาจะรักคุณเขาก็ไม่รักคุณ แล้วก็อยู่ๆเขาก็รักคุณนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ คุณทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ ความสัมพันธ์มันเสื่อมเขาก็บอกไม่รักนะครับ ถ้าคุณทำให้เขานะครับ ตอบโจทย์เขานะครับ ทำในสิ่งที่เขาต้องการนะครับ เขาก็รักคุณอีกทีหนึ่งก็เป็นไปได้หมดนะครับ คุณทำอะไรให้เขาทำอะไรให้เขาก็ทำอะไรล่ะครับทำตามใจคุณไงที่คุณอยากจะทำให้เขานะครับ แต่มันไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาอยากจะได้นะครับ ไปดูนะครับว่าคุณไม่มั่นใจตรงไหนนะครับ คุณพัฒนาตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดอาหารเราอร่อยไว้ก่อนนะครับ คุณไม่ต้องแคร์นะครับ ว่าลูกค้านะครับจะเข้ามากินหรือไม่นะครับ หน้าที่คุณไม่ต้องไปไม่ใช่ไปคิดว่าลูกค้าไม่ใช่ไปนั่งคิดว่าทำไมลูกค้าไม่มาลูกค้าทำไมเดินไปตรงนู้น ลูกค้าทำไมเดินตรงนี้ทำไมลูกค้าหยิบโทรศัพท์ คุณไม่ต้องคิดเลยนะครับ หน้าที่คุณคือโฟกัสทำให้ร้านทำให้สูตรอาหารคุณอ่ะมันโคตรอร่อยนะครับ คุณไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปโฟกัสที่ลูกค้านะครับ วันนี้คุณไม่ต้องไปโฟกัสที่แฟนคุณ คุณโฟกัสที่ตัวเองนะครับ อาหารคุณอร่อยหรือยัง ถ้าอาหารคุณอร่อยมีแต่คนเข้าคิวนะครับมาซื้อ iPhone 14 ทำไมนะครับ แพงขนาดนั้นนะครับ ยอมกินมาม่าเพื่อจะผ่อนนะครับ แล้วต้องไปเข้าคิวซื้อด้วยเพราะอะไรนะครับ เพราะเขามีค่านะครับ
ใครมีคำถามเกี่ยวกับความรักนะครับ ก็สามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูกดลิงก์นะครับ แล้วก็สามารถปรึกษาเบื้องต้นได้ฟรีครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ